สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มาเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาจูงควายกินหญ้าพี่น้อง นี่เชือก เชือกควาย มาจูงควายอีเดคือเก่าพี่น้อง ออกมานามื้อนี้บ่ได้ไปไส โอ้ย บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย อยู่นานี่ ลมพัดวอยๆ อยู่ โอ้ย เหมาะสมกับการนอนเว็นพี่น้อง <laughs> เข้าท่าปานเรือแล้วพี่น้องเอ้ย คันนอนเว็น บรรยากาศเนี่ย บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนา ทางนี้ข้าวทันได้ออกพี่น้อง ท่งนี่ ข้าวยังบ่ออกทางนี้ กำลังกลมพี่น้อง ข้าวกำลังกลม หรือว่ากำลังมาน หรือว่ากำลังท้องพี่น้อง เบ่งเอิงเลิง กำลังสิออกพี่น้องเอ้ย กินดีๆ เด้อ ห้ามกัดกกข้าวเด้อ <laughs> คุยกับควายกันเป็นพี่น้องเอ้ย คุยกับควายก็ได้ กินดีๆ กินดีๆ ทางนี้ท่งติดกันนี่ ทางนี้เขียวพี่น้อง ทางนี้น่ะเหลือง เบิ่งดูพี่น้อง สังเกตเบิ่งดู ฝั่งช้ายมือเฮานี่เขียว ฝั่งขวามือเฮานี่เหลือง ดำก่อนกับดำนำหลังพี่น้องเอ้ย ดำก่อนนี่ฝั่งขวามือพี่น้อง ฝั่งดำนำหลังนี่ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งเขียวฝั่งเหลือง ควายกับเพิ่นกำลังท้องพี่น้อง กำลังท้องกำลังมานควายตัวนี้ ควายอีเด ควายอีเขาเดนี่ ท้องเพิ่นใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ลูกก็คือสิโตใหญ่อยู่ดอก บ่ได้ลูกกับพี่น้อง ใบกุงตกพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ใบหญ้ายังสมบูรณ์อยู่ทางนี้ มาพี้ มาพี้ ตามมันคนจูงมาได้ไหม ตามตากล้องมาได้ไหม <laughs> ตามตากล้องมา นี่ๆ กินบ่อนมันเขียวๆ นี่ บ่อนหญ้ายาวๆ นี่ จึงอิ่มไว กินบ่อนหญ้าเขียวๆ นี่นะ เออ กัดพวดใส่พวดใส่โลดนี่ <laughs> เว้ากับควายก็เป็นพี่น้องเอ้ย จักหน่อยพี่น้องเพิ่นสิหาว่าบ้าบ่ เว้ากับควาย คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่พี่น้อง นั่นแหละ กัดเข้าไป เออ คักแล้วนะ ได้หมากแล้วนะ กัดพวดๆ โลดพี่น้องเอ้ย หญ้าก็บ่อยากดกปานใดพี่น้อง บ่อยากดก บ่อยากงามปานใด หลังจากที่เฮาจูงกินหญ้ามาดนเติบพี่น้อง ควายอีเดเพิ่นก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สิเอาไปผูกไว้แล้วบาดนี้ ยังแต่ลูกเพิ่นพี่น้อง นี่ลูกเพิ่นผูกไว้อยู่พี้ สิเอาเพิ่นไปผูกไว้แล้วพี่น้องเอ้ย
เยอะเยอะ
โอ้ยเอาเฮ้ย
ให้มันกินแล้ว
หลังจากพักผ่อนนั่นเช้ามีแห้งพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกินข้าวเที่ยง
บอกมาเฮ้ยบาทนี่ เด็กเลี้ยงงูอ่ะบ่
แกงใส่กระดูกหมูบ่นี่นะป้าเต้า
แซ่บ
สำสีนัวเนาะ นี่ตำมะฮุงเนาะพี่น้องเอ้ย
ข่าวฮอดอีกบ่ค่ะ
แซ่บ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 
ป้า จำจิลวกอยู่ใจ
หากันหนึ่งแล้วบ่เข้าก็ได้
เอากระกันหนึ่งใหม่
สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนเที่ยง
ๆเฮ็ด
มาได้มาได้กินข้าวแล้ว
มามาพี่น้องมาอยู่ไห่อยู่นา
เขาหอนมาให้กูนำก็สู
อยู่ไห่อยู่นาคือเก่าบ่
จก
แกงใหม่ตามมาหงบ่
เด็กเลี้ยงงู
อาหารหลักพี่น้องเอ้ย เบิดแกงหน่อไม้แล้วก็ตำมะฮุง อาหารบ้านนาเฮา
นางลงก่อนค่ะ
อาหารหลักๆเลยแหละอันนี้นะ
มาเฮ้ย
กินเอาอยู่วะ
อาหารประจำบ่
อือฮึ เอาไม่กับเพื่อนเอา
ม่วนใส่ม่วนใส่แล้วนะ
บุยบักทิ้งอ่อน
ยัง
เอาแซ่บๆเบิ่งดู
บอกป้า เฮ็ดพอ
เฮ็ดพอจะมาแตกนะกระโดดให้ดังตับ แต่กลุ่มก็มา
อย่าเม็ดพอจะแตกปอกแล้วบ่
เลย
กัดบ่ได้อีก
ก็แต่มาดูเดือดใช่ปะ
เอามึงกินมาแล้ว ให้มันตันหนู
เฮ็ดพอแซ่บบ่
แต่เสียงลูกปืนบ่
ยังปอกหรือวะ
ทางกลุ่มมาบ่แล้ว เนาะเนาะ
ชงกระเพภายในเลยบอก
หนังนี่หน้าปาก เป็นไงฮะ
มาหลัง หน่อย
พี่ตี้เจ้ากันพี่ลงมานั่งข้างพี่
อืม
แกงหรือไม่
เฮ้ยงามา งามาตัวน่ะกูจูดบ่ได้แล้ว
ใส่ยกดี
กูเขาที่แล้วกูพูดบ่ได้แล้ว
ตูดบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย
หิวขาวแห้ง
มันแซ่บแห้งบ่
ระวังลูกตกเตียงเชเด้อ
บ่ตก
<laughs> อะไร
ได้อยู่
หน้าร้านไม่ยังอ่ะ
แซ่บแห้งยังตูดบ่ได้บ่
บ่ให้ยากแล้ว
หาปัก กูยังมันแตกตับอยู่ท้อกัน เถียงกันหน่อยๆเห็นได้เลยอื้อบ่เบิดกัน
ลูกหลาย
ลูกหลายล้านหลาย
อยากทางใหม่ก่อน
จับมา
ตำหงก็แซ่บบ่ ใส่เบอร์สอง
กูต้องกินผักเลยนะ กูลงหามึงเลย
คือบ่มีบักกินอ่อนบ่
นั่งเจ็บๆแล้วนะ
เมื่อวานนี่คือมี
ส่งบัวมา แพ้มันมาแก่
พี่กกจังพี่ได้ค่ะ บ่นั้น
กกอันนั้นนะกกหน่อยนะ
สองคนไปต่อยเอานะ
ยังมีอันอ่อน
กกทางมาพี่
ไปให้ลูก
เผ็ดนะ ยัง จริงๆลม
ตากล้องน้ำลายเฮ้ยเด้อ
กินก่อนแล้วนะ
มันก็จะเบิดก่อนซะแล้วบ่
ตากล้องมาหิว
นั่งลงลูกนั่งลงท้องท้องแหลมเถอะ
กินก่อนแล้วนะ
นี่ค่ะตรงนี้เลยบ่
ถ่ายไข่นะชม
อืม
กินตอนถ่ายตอนอีกหนัก
หนังหมอหักเลย
อ่ะนะครับ
โยกมากกว่า
เอาเลยเอากูก็กินอย่างนี้
คุยใส่มึงดู
ไม่ใช่ ว่ามาเอาบ่วงสดเลย
พักหนักพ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 ักกินผักกับกอกสัก
อืม
พักพักไม่อีหนักมันหมั่งได้
คุยคำใหญ่ๆมึงดู โอ้ยผักแว่นผมบ่เก็บอ่ะเนาะ ผักแว่นงามๆนะ
ไปแวงอยู่น้องเนี่ย
อ่า
น้องกอก
อืม แซ่บเลยเนื้อเนื้อ
ไปตั้งที่นั่นเลยป่ะ
อืม กูนะ อยากแซ่กินเลย
<laughs> นางใช้แท้
ต้องว่าแบบพอ
ไม่ได้แต่บุมีผักบงยอดใหญ่ๆด้วย
เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี่ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ หาที่ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง สำนี้ล่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอากอง
ส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี
กูไปนั่ง